สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาทำขนมสังขยาไข่เป็ดนะจ๊ะ เป็นขนมไทยจ้า นี่เป็นครั้งแรกของส้มที่ทำนะจ๊ะ ก็เอาสูตรมาจาก YouTube นะจ๊ะ วันนี้ส้มใช้น้ำตาลมะพร้าวจะอยู่ที่ 200 กรัม แล้วก็เกลือป่น 1 ช้อนชา ไข่เป็ด 5 ฟองจ้า แล้วก็ใบเตย มีใบเตยสด พอดีวันนั้นไปทำบุญที่วัดไทย ทางผ่านก็เลยผ่านร้านไทยนะจ๊ะ ก็เลยซื้อมา เนี่ยจ้ะ ดีใจมาก ก็จะเอามาขยำกับไข่ แล้วก็กะทิส้มใช้กะทิกระป๋องนะจ๊ะ อยู่ที่ 250 ml จ้า ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ไปทำกันเลย แต่ก่อนจะไปทำก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ก่อนอื่นส้มก็จะมาตอกไข่ก่อนจ้ะเพื่อนๆ ตอกไข่ใส่ในภาชนะที่จะขยำนะจ๊ะ ไข่ก็แดงดีจังเลยจ้า เนี่ยจ้ะ ฟองแรกเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ทำให้หมด 5 ตอกให้หมด 5 ฟองเลยจ้า ไข่จะเพื่อนๆจะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะจ๊ะ แต่ส้มสะดวกใช้ไข่เป็ดจ้า ชอบกินไข่เป็ด ตอกเสร็จแล้วก็จะขยำเลยจ้า ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป อุ้ย ขอโทษจ้า ร่วงไปทั้งถ้วยเลย มือไม้อ่อน มือไม้อ่อนจังเลยจ้ะเพื่อนๆ เกลือก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ เกลือป่นใส่ลงไปเลย แล้วก็จะขยำจ้ะเพื่อนๆ ใส่ถุงมือ ก่อนขยำก็ต้องใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปจ้ะ ใบเตยส้มใช้อยู่ที่ 5 ใบจ้ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมสุดๆเลยจ้า ได้ใบเตยสดๆมาทำขยำเลยจ้ะ นุ่มมือดีจังเลยจ้ะเพื่อนๆ เป็นความรู้สึกที่ดีๆมากเลยจ้ะ แล้วก็กลิ่นหอมสดสดๆของใบเตยนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มจะใส่หัวกะทิทีหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวขยำนี้ก่อนจ้ะ ก็ขยำไม่นานนะจ๊ะเพื่อนๆขยำประมาณ 2 นาที 2 นาทีแล้วส้มก็จะใส่หัวกะทิจ้า ขยำมาได้2 นาทีแล้วละจ้าเพื่อนๆก็จะได้ขนาดนี้ละจ้า น้ำตาลก็ยังไม่ละลายดีเลยเดี๋ยวส้มจะใส่ กะทิลงไปเลยจ้ะใส่ไปนิดนึงก่อนแล้วก็ขยำต่อไปจ้ะ ขยำ ต่อไปแล้วก็จะมาใส่ จนเสร็จนะจ๊ะมาใส่กะทิจนเสร็จ แล้วก็จะนำไปกรองนะจ๊ะเพื่อนๆขยำได้ที่แล้วส้มก็จะนำไปกรองนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็กรองใส่ กระชอนเนี่ยจ้ะ น้ำตาลคิดว่าละลายดีแล้วก็ยังไม่ละลายเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็คั้น ก็บีบ ใบเตยออกนะจ๊ะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆกลิ่นหอมสุดๆเลย ดีใจที่จะได้กินจ้ะ พอได้ใบเตยมาก็จัดการเลย เดี๋ยวส้มจะนำเทใส่ปิ่นโตนะจ๊ะส้มก็ได้ซื้อปิ่นโตมา จากเมืองไทยปิ่นโตสแตนเลสนะจ๊ะ ส้มก็จะเอาใส่ในนั้นแล้วก็จะนึ่งจ้ะ ปิ่นโตก็ได้มาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ก่อนจะเอาไปใส่ปิ่นโตก็คนก่อนจ้ะ คนตัวสังขยาของเรา นี่จ้ะก็เทใส่ลงไปเลย ส้มใช้อยู่ที่สองปิ่นโตนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าอันนึงจะเยอะกว่า กัน โอ้ไม่เยอะจะเท่าๆกัน คน จะเอาให้หมดเลยจ้ะจะปาดปาด ปาดปาดใส่ให้หมดไปเลยเสียดาย เดี๋ยวจะนำไปนึ่ง ส้มก็ตั้งหม้อนึ่งไว้แล้วจ้ะ ให้ไฟเดือดให้น้ำเดือดใช้ไฟแรง พอน้ำเดือดแล้วก็นำไปนึ่ง ลด ไฟลงถึงไฟกลางค่อนข้างแรงจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ก็จะได้ขนาดนี้ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆนำไปนึ่งกันเลยจ้า นี่แหละจ้ะก่อนจะนำไปนึ่งก็โชว์ให้เพื่อนๆได้ชมก่อน ส้มก็ตั้งซึ้งไว้แล้วก็ใช้ใบเตยอยู่หนึ่งใบจ้ะ ใส่ในน้ำเดือด เพื่อความหอมนะจ๊ะ แต่ถ้ามีใบเตยเยอะก็ใส่เยอะนะจ๊ะแต่ส้มใส่ไปแค่ใบเดียวเองจ้ะ เนี่ยจ้ะก็จะ อุ้ย ไอน้ำเข้าไปในกล้อง นี่จ้ะก็จะนึ่งประมาณ 20 นาทีจ้ะเพื่อนๆไฟกลาง ค่อนข้างแรงจ้า ส่วนข้าวเหนียวมูนนั้นส้มก็ทำไว้แล้วนะจ๊ะ ทำแล้วก็เอาเข้าช่องแข็งนะจ๊ะ ก็มีข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันแล้วก็ ข้าวมันชาใบเตยจ้ะข้าวมันชาใบเตยของสามีจ้ะ เขาไม่กินข้าวเหนียวเขาบอกว่าทำให้เขาท้องอืดนะจ๊ะ ส้มก็จะเอาใส่ให้เขา เนี่ยจะใส่ไปแบบนี้เลย สีสวยมากเลยจ้ะ ข้าวมันชาใบเตยนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะก็จะ พอสังขยาสุกส้มก็จะเอาใส่ข้างบนนี้ ให้เขาชิมก็เป็นครั้งแรกของเขาที่จะกิน ข้าวเหนียวข้าวมันสังขยา ไข่เป็ดจ้ะ ข้าวมันชาใบเตย ส่วนนี้ก็ ดอกอัญชันข้าวเหนียวมูนของส้มนะจ๊ะก็จะใส่ไปในนี้ก่อน ก็จะเอาถุงหนึ่งก่อนจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยกินอีกถุงหนึ่ง ช่วงนี้น้ำหนักจะขึ้นนะจ๊ะ ก็เลยเอาเบาๆไปก่อนจ้ะ กลิ่นหอมมากๆเลย ขนมไทย ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ลืมไม่ได้เลยจ้ะขนมไทย ยิ่งได้ใบเตยสดมาแล้วยิ่งดีใหญ่เลย เดี๋ยวรอให้สังขยาสุกแล้วก็จะเอามาใส่ข้างบนกันเลยจ้า 20 นาทีก็ผ่านไปแล้วนะจ้ามาชมกันเลยจ้า โอ้ เป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ โอ้ สุกแล้วละจ้า สุดยอด เดี๋ยวปิดไฟเลยจ้าเพื่อนๆปิดไฟแล้วก็ พักไว้ให้เย็นแล้วก็จะมาเสิร์ฟกันเลยจ้า พ่อบ้านก็มารอกิน สังขยาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็จะ ตักใส่ ข้าวเหนียวไอ้ ข้าวมันให้เขาเลยจ้าให้เขามาชิม ให้ชม เนี่ยจ้ะ แน่นมากเลยจ้ะเพื่อนๆสังขยาตัวสังขยา ของส้มก็เอาด้วย โอ้ยน้ำลายแตก แทบจะรอไม่ไหวแล้วละจ้ะเดี๋ยวส้มต้องชิมก่อนแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆก่อนที่จะให้พ่อบ้านชิม กลิ่นหอมจนทนไม่ไหวเลยจ้ะ ใส่ตัวสังขยาแน่นๆไปเลย มาจ้ะเพื่อนๆมาชิมด้วยกัน น้ำลายแตก ถ้าเอาทั้งข้าวเหนียวเอาทั้งสังขยาลงไปเลยจ้ะพร้อมกันไปเลย จ้ะ อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆ ขออีกคำเถอะ ขออีกคำ เดี๋ยวให้พ่อบ้านมาชิมจ้า พ่อบ้านจะชิมให้ชมนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ครั้งแรกของเขา อร่อยไหมพี่รอน พี่รอนยกนิ้วให้จ้า
Mm. อร่อย
อร่อย
Nice.
เขาชอบจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องทำอีกแล้วล่ะจ้า ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เสมอจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้าบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า